สวัสดีพี่น้องครับ234บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้นะจ๊ะ0649310997ออเดอร์เท้าสวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายและตอบไลน์นะครับผมมาครับพี่บอนด่างบอนป้ายไม้เก้าไม้ไม้แร่แร่แจมแจมเจิงเจิงเลยจะพี่จ่ากระถาง 5.5 นิ้วไซส์ใหญ่ล้นล้นแบบนี้ต้นด้านหน้านี้ครับพี่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวในจักรยานฮะหนึ่งเดียว ในจักรวาลครับผม250ครับพี่ใหญ่ๆร้อนๆเลยจ้ะ250หนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าแดงสวยฉ่ำครับพี่นี่เลย250ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1หนึ่งเดียวหน้าแดงๆเม็ดขาวตัดสวยๆครับผมอ่ะ250ต้นที่2ครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผม250ต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วครับผมสวยๆเลยครับพี่และต้นนี้ ไม้ใหม่ชื่อว่ามีดวงครับพี่มีดวงมีดวงนี่เลยครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่มีดวงมาหลอดใหม่มาแล้วสวยแจ่มโบ๊ะมีดวง300ครับพี่300ไม้ใหม่สวยๆครับพี่ชื่อว่ามีดวงผมชอบชื่อซะเหลือเกินดารา ดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์ <laughs> จะนับพรสดารานพรัตน์หลอดใหม่มาแล้วพี่100 100ดารานพรัตน์100เดียวครับพี่100เดียวสวยๆเนาะแล้วก็ต้นนี้ ทองนพเก้าครับพี่นี่เลยใบอวบๆอ้วนๆป้อมๆสวยๆใบใหม่ล่าสุดครับพี่แดงสวยจำตัดกับเหลืองทองพื้นเขียวเม็ดขาวว้าสวยครบจบต้นนี้ครับพี่ ทองนพเก้าครับพี่350ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ทองนพเก้าหน้าสวยๆครับพี่อีกหนึ่งต้นนี่เลยจ้ะทองนพเก้า350ต้นที่2ครับพี่350ต้นที่2นี่หลอดใหม่ครับพี่แดงสวยแสบตาออกมาเลยครับพี่นี่เลยด่างแจ่มๆ350ต้นที่2ทองนพเก้าครับผมและด้านนี้เมืองลิกอเมืองลิกอต้นนี้เมืองลิกอครับพี่ชมพูใบป้อมๆครับพี่หน้าหวานๆนี่เลยเมืองลิกอ100ครับพี่100 100เมืองลิกอจ้า ราศีมีนครับพี่ราศีมีนต้นนี้ราศีมีนมอสีตับราศีสวยๆครับพี่100ครับพี่ราศีมีนราศีมีน100เดียวแล้วก็ไม้ใหม่เศรษฐีบ้านนอกครับพี่นี่เลยสวยฮาร์ปครึ่งด่างแดงขาวพื้นเขียวนะพี่เศรษฐีบ้านนอกหลอดใหม่มาแล้วแจ่มมาก250ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1ชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกครับพี่สวยฮาร์ปครึ่งโอแดดมาแดดมาอ่ะต้นนี้ครับพี่เดี๋ยวผมยกออกมาดูแดดส่องมาดีนี่สวยๆครับพี่เศรษฐีบ้านนอก250ต้นที่2ครับพี่ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งด่างแจ่มมากครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันเศรษฐีบ้านนอก250ต้นที่2ครับผมเลกาซี่ เรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่เอาไปต้นนี้100ครับพี่หลอดใหม่เขียวแดงออกมาเลยครับพี่เรกาซี่100สวยๆต้นนี้จ้ะและหอคำหลวงด้านในครับพี่หน้าแดงเหลืองทองนี่เลยพองอัมภัยครับพี่หอคำหลวงครับพี่แดงเหลืองสวยฉ่ำครับผม150ครับผม 150หอคำหลวงนี่มีใบใหม่นี่เลยหน้าแดงด่างเหลืองทองสวยๆ150จ้ะและด้านในอุทยานครับพี่ผมเอื้อมก่อนอ่ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่100นี่เลยด่างเหลืองสวยๆครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์100เดียวจ้า เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงครับพี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดหน้าแผงครับพี่ด่างม่วงนี่เลยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าอมม่วงมาแล้วสวยๆจ้านี่เลย300ครับพี่300เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงต้นนี้นี่เลยด่างแจ่มว้าวแจ่มว้าวครับพี่ด้านข้างครับผม300เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงและมานี้อ่ะหน้าแผงต้นนี้คือสวยคือสวยคือเด็ดคือแจ่ม หน้าแผงครับพี่มณีล้อมเพชร100ครับพี่100หน้าสวยแจ่มว้าวเลยต้นนี้ครับพี่100เดียวจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผงด้านในด้านใน นี่หน้าชมพูสวยหวานเลยต้นนี้ อสงไขยครับพี่อสงไขยอสงไขยใบใหม่นี่เลยหน้าชมพูหวานจี๊บ100ครับพี่อสงไขย100เดียวหน้าหวานหวานครับผมและกรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เลยเพชรบ้านนะพี่เพชรบ้านเพชรบ้าน เพชรบ้านปทุมนี่เลย หน้าชมพูหวานฉ่ำใบนี้นี่เลยอาจจะแหว่งๆไปหน่อยอันนี้ก็คือเขาเป็นน่าจะเกิดนะพี่ไม่ได้โดนหนอนแทะหนอนกินนะนี่เป็นน่าจะเกิดออกมาใบประมาณนี้100ครับพี่เพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุม100เดียวแล้วก็เศรษฐีเงินล้านอ่ะ100ครับผมเช่นกันใช่พี่ต้นนี้ล้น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  5.5 เศรษฐีเงินล้านครับพี่นี่เลยจ้ะ100เดียว100เดียวและมีลูกไม้ต้นนี้ครับพี่สวยนี่เลย เขียวป้ายตัดแดงครับพี่ลูกไม้ไซส์ใหญ่ล้นกระถาง 5.5 ด้านข้างครับพี่หน้าสวยหลอดใหม่มาแล้ว250ครับพี่ลูกไม้นี่เลยป้ายเขียวตัดแดงครับพี่250ต้นใหญ่ ล้นล้นจ้าปีศาจแดงนี่เลยหน้าสวยผมมีปีศาจแดงแผงนี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวครับพี่ด่างหวาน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 เลยปีศาจแดง แผงต้นนี้ครับพี่550ครับพี่นี่เลยสวยสวยปีศาจแดง แผงครับพี่510หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ สวยๆจ้า ศิลาครับพี่ศิลาต้นนี้ศิลาแผงสอนครับพี่นี่เลยหน้าสวยแจ่มว้าวสวยทุกใบแบบไม่มีหลุดครับพี่ศิลาแผงสอน250ครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจะหน้าเหลืองสวยฉ่ำ250ศิลาแผงสอนครับพี่ศิลาแผงสอนนะต้นนี้นี่เลยสวยจัดใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยจ้ามงคลสยามครับพี่นี่เลยใบแข็งโป๊กก้านแข็งปักป้ายสวยๆครับพี่เขียวตัดแดงแดงตะเขียวสวยมงคลสยามครับพี่ ต้องบอกว่า เป็นไม้ปราบเซียนหนึ่งต้นนะพี่เพราะว่าทำมาแล้วโอ้โหกว่าจะได้แบบนี้ครับพี่ยากยากยากเพราะส่วนมากเขาจะไม่ป้ายตัดแบบนี้ให้นะพี่เนาะ สวยๆแล้วตัวนี้หลอดใหม่มาแล้วขอ200ครับพี่มงคลสยามใบกลมๆนี่เลยหน้าเขียวป้ายตัดแดงสวยๆครับพี่มงคลสยาม200มีให้ต้นเดียวครับผมมีให้ต้นเดียวครับพี่สวยๆแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ต้นนี้อนันตการครับพี่นี่เลยป้ายชมพูมาแล้วหวานๆครับพี่เขียวตัดด่างชมพูอนันตการฟอร์มนี้ครับพี่สวยๆใหญ่ๆเลยนี่จะ250ครับพี่อนันตการครับพี่ไม้ด่างชมพูนะพี่เนาะนี่เลยชมพูเข้มนะพี่นะไม่ได้ชมพูแบบจืดๆจางๆนะชมพูเข้มที่จริงใจ250อนันตการจ้าแล้วก็ด้านหลังนี้เรโน อ่ะ ด่างน้อยแต่ด่างนะแต่ใบล่าสุดใบนี้ครับพี่เปิดด่างมาแทบจะฮาร์ฟครึ่งเรนูนครครับพี่ใบล่างฮาร์ฟครึ่งอ่ะ100ครับพี่ต้นนี้นี่เลยแบ่งกันไปเลี้ยงต่อนะ100เดียวเรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหันแนว ด่างได้ด่างดีด่างสวยแบบนี้ต้นนี้ครับพี่ชื่อว่านาคาจักรพรรดิครับพี่นี่เลยสวยสวยแค่ชื่อก็ใช่แล้วนี่เลยพื้นเขียวครับพี่ด่างขาวหวานๆสะอาดด่างแบบด่างสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 3-4 รอบครับพี่นาคาจักรพรรดิ350ครับพี่ต้นนี้นี่เลยสวยแจมโบะหลอดใหม่มาแล้วหลอดก็ด่างนะพี่นาคาจักรพรรดิครับพี่ไม้ที่สวยลูกงามน้ำเพาะฝากไว้ด้วยครับผม กานี่เลยใบกลมครับพี่นี่เลยด่างดีกาคาบพริกครับผม100ครับพี่100เดียว100เดียวกาคาบพริกครับพี่คาบมาแจ่มๆแบบนี้เลยนี่เลยด่างสวยๆเลยใบกลมด้วย100เดียว100เดียวเหนือดวง แดงแป๊ดเลยต้นนี้ครับพี่แดงแป๊ดเลยเหนือดวงครับพี่200ต้นนี้จัดไป 5.5 นิ้วกำลังฟูป้ายสวยแจ่มแดงปัดเลย200ครับพี่เหนือดวงเหนือดวง200สวยสวยจ้ะ ส่วนต้นนี้ปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงแผงนะพี่หน้าแผงนะเพราะว่า สีเขาจะเป็นพื้นเขียวด่างชมพูนะถ้าหน้าเดิมเนี่ยมันจะเป็นพื้นออกแบบว่า น้ำตาลด่างแดงอันนั้นคือหน้าดั้งเดิมนะอันนี้คือหน้าแผงนะพี่หน้าแผงจะเป็นสีแบบนี้หวานๆนี่เลยปีศาจแดง แผงครับพี่300สวยๆต้นนี้ครับพี่300ปีศาจแดงหน้าแผงครับพี่แผงทำยาก สวยจำนวนน้อยครับผมและต้นนี้ รัศมีจันทร์ครับพี่หน้าหวานหวานหน้าหวานหวานรัศมีจันทร์นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยสวยๆต้นนี้อะ รัศมีจันทร์200ครับพี่ 5.5 นิ้วหน้าสวยๆนี่น้ำกิ้งบนใบบอนน้ำกิ้งบนใบบอนกูดิกกูดิกกูดิกอ่ะ200ครับพี่รัศมีจันทร์และต้นนี้ เป็นลูกไม้ครับพี่นี่เลยลูกไม้สวยๆครับพี่หน้าเหลืองตัดส้มครับพี่เหลืองตัดส้มส้มตัดเหลืองลูกไม้ทรงชั้นใบทรงสวยฟอร์มประกวดครับพี่ต้นนี้ขอ300ครับพี่หน้าสวยฟอร์มประกวดผมออกมาให้ดูนี่นอกตู้พี่กระทบแสงแดดเข้าไปสวยจัด ลูกไม้ครับพี่เหลืองส้มทองทองส้มเหลืองครับพี่สวยๆเลย300จ้าแล้วก็ ต้นนี้กินนารีเล่นไฟครับพี่อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วไซส์ใหญ่แล้วนี่เลย สวยๆครับพี่กินนารีเล่นไฟ150ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หลอดใหม่ชมพูเข้มออกมาเลยครับพี่นี่เลยด่างแจ่มแจ๋เลย150กินนารีเล่นไฟครับพี่ใหญ่ๆล้นๆ 5.5 นิ้วแม่พันธุ์แล้วแล้วก็แม่ฟ้าหลวงเนาะต้นนี้ครับพี่อ่ะ100ครับพี่สวยหวานเจี๊ยบเลยแม่ ฟ้าหลวง100จ้า ต้นนี้ชื่อว่าทองคำครับพี่ทองคำนี่เลยทองแท้ไม่แพ้ไฟด่างสวยๆทองคำครับพี่เขาจะด่างเหลืองครับพี่ตัดอมส้มๆหน่อยนะนี่แต่ความด่างครับพี่นี่เขาจะด่างเหลืองซ้อนส้มเลยนะสวยๆทองคำ300ครับพี่ตอนนี้จัดไป 5.5 นิ้วทองคำใหญ่ๆล้น 5.5 นิ้วครับพี่ด้านข้างจ้ะนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตสวยๆทองคำครับพี่300 300นี่เลย300ต้นใหญ่เริ่มเลยแล้วก็ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้นี่เลยด่างสวยๆเม็ดแดงพื้นเขียวด่างขาวครับพี่เม็ดแดงนี่ทรงใบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเม็ดแดงชัดมากครับพี่รอดไปมาแล้ว ลูกไม้ต้นนี้ครับพี่550ครับพี่สวยสวยน้องก้อยเรียกอะไรนะน้องผักกาดน้องผักกาดเรียกกันเล่นๆเลยแต่ว่ายังไม่มีชื่อนะครับพี่เรียกกันเล่นๆสองคนกับน้องก้อยว่าน้องเขาสีเหมือนผักกาดนะพี่นะอ่ะ550ครับพี่สวยๆน้องผักกาดน้องผักกาดแล้วก็ต้นนี้ครับพี่3เกลอไซส์ใหญ่เลยครับพี่เป็นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วแหละพี่เอาไปยกลงกระถาง8หรือ10ไปแล้วนะต้นนี้นี่เลยอันนี้อยู่ 5.5 แต่คือล้นจัด3เกลอด้านข้างครับพี่นี่เลยใหญ่ปุ้งแล้ว600ครับพี่สวยๆ3เกลอนี่เลยใบนี้พี่ปลายใบ2แฉกอันนี้ใบล่าสุดใบนี้ใบนี้นี่เลยจ้ะ3เกลอสวยๆไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่600แจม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 ครับผมแล้วก็มีด้านนี้ ทศกัณฐ์ด่างเหลืองครับพี่ทศกัณฐ์ลงสวนด่างเหลืองสวยครับเครื่องต้นนี้ 5.5 นิ้วครับพี่ทศกัณฐ์ลงสวน150จ้า อ๋อด้านหลังเนี่ยผมจะไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วอ่ะตอนนี้ก่อนแล้วกันครับพี่จะดาราซินดี้ครับพี่ดาราซินดี้เป็นดาราด่างนะพี่เนาะด่างแดงแบบนี้เลยครับพี่พื้นเขียวด่างแดงเข้มเจ้มแบบนี้เลย200ครับพี่ดาราซินดี้ครับผม ขุมทองหน้าสวยๆต้นใหญ่ๆครับพี่กัดสีสวยแล้วกัดสีสวยแล้วครับพี่ขุมทอง150ครับผมหลอดใหม่มาแล้วด้วยนู่นเลยจ้ะ150ครับพี่ใบทับฝ่ามือกัดสีสวยแล้วไซส์ใหญ่ต้นโตนี่ครับพี่ขุมทอง150สวยๆและต้นนี้ครับพี่ไม้ผ่าแผง ชื่อว่าศิลาเพชรนะพี่เป็นศิลาเพชรแผงนะครับพี่ศิลาเพชรนี่เลยแผงยังไงแผงป้ายแบบนี้ครับพี่นี่เลยนี่เลยจ้ะผ่ามาแล้วน้องแผงป้ายแบบนี้ครับพี่นี่เลยแดงตัดเขียวครับพี่สวยๆอ่ะศิลาเพชรครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเลยศิลาเพชรแผง 200ครับพี่200นี่เลย 5.5 นิ้วต้นใหญ่มีแบ่งให้ต้นเดียวนะครับพี่ศิลาเพชรแผงจ้านี่เลยเริ่มหน้าสวยป้ายแจ่มแจ่มครับผมอ่ะและด้านนี้ไวโอครับพี่ไม้ส่งนอกไวโอเลตจ้ะไวโอเลตไวโอเลตผมเด็ดใบล่างก่อนอ่ะต้นนี้ด่างสวยๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย 5.5 นิ้วครับพี่ไวโอเลต550ครับพี่ด่างสวยๆไม้กระแสไม้ส่งนอกนะครับพี่ต้นนี้เนาะนี่เลยจ้ะตามหากันให้ควักแต่บอกเลยว่าไม้ตัวนี้ไม่มีจำนวนครับพี่ให้หัวน้อยให้หัวน้อยเพราะว่าผ่ามาก็ได้ไม่กี่ชิ้นนะพี่เนาะได้น้อยมาก จากไม้ปกติทั่วไปครับพี่ให้หัวนิดเดียวเองไวโอเลต550สวยๆครับผมและลูกไม้ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ใบกลมนี่เลยฟอร์มใบสวยครับพี่ใบแข็งก้านแข็งปักนี่เลยครับพี่ผมไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเลยพี่ตั้งตรงโชว์สวยใบกลมต่างขาวเม็ดแดงครับพี่ใบกลมๆเม็ดสีแจ่มมากครับพี่ลูกไม้ใบกลมต้นนี้ขอ800ครับพี่สวยสวยเลยครับพี่ใบแข็งโป๊กทรงประกวดไม้ค้ำไม่ต้องครับพี่นี่เลยจ้ะ800ลูกไม้ใบกลมเม็ดแจ่มอ้าวเรียกอย่างนี้แล้วกันไม้ใบกลมเม็ดแจ่มนะพี่เนาะด้านนี้ ด้านนี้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  อันนี้ ลูกไม้ลูกไม้เหมือนกันครับพี่ไว้ก่อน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 นั่งด้านนี้ดีกว่า อ่ะกำเนิดพลอยกำเนิดพลอยครับพี่นี่เลยหน้าป้ายสวยแจ่มออกแดดหน่อยนี่สีสวยสดใสครับพี่250จ้ะกำเนิดพลอยกำเนิดพลอยครับพี่ต้นนี้250แต่สวยและเหนือดวงผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะผมให้ต้นนี้นี่เป็นตัวเลือกครับพี่เหนือดวง200ต้นที่2ครับพี่ล้น 5.5 แล้วแหละลงกระถาง8กำลังสวยแล้วพี่เนาะฟอร์มนี้200ต้นที่2เหนือดวงเหนือดวงจ้ะและเพชรบูรณ์ไม้ส่งนอกอีกหนึ่งต้นครับพี่นะอันนี้เลยไม้หาออกนอกอีกหนึ่งต้นหน้าหวานมากเขาจะด่างเป็นแบบพี่ดูนะขาวพี่จริงๆว่าเห็นขาวไม่มีแต่ว่าเขาจะมีชมพูแบบมันเมินละอองชมพูตัดมากับความด่างขาวด้วยนะพี่เนาะแล้วก็เม็ดแดงแจ่มมากใบกลมเพชรบูรณ์หน้าแผงครับพี่ต้นนี้550หลอดใหม่มาแล้วครับผมมีแบ่งให้ต้นเดียวเช่นกันกับพี่ได้จำนวนน้อยสำหรับไม้ต้นนี้นะเพชรบูรณ์ แผงครับพี่550สวยๆเลยแล้วก็ด้านนี้ นี่เลยเม็ดสีพี่สวยแจ่มว้าวมากเจ้าชายกบครับพี่สีจุดเด่นเขาคือเม็ดสีเขาเป็นพื้นเขียวแล้วก็เม็ดแดงครับพี่แดงแป๊ดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่อันนี้ใบใหม่อันนี้ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่เจ้าชายกบต้นใหญ่เอาไปเอาไปครับพี่ด้านข้างนี่เลย250เอาไปเอาไปมีต้นเดียวมีต้นเดียวเจ้าชายกบ250ครับพี่จุดเด่นคือความแดงของเม็ดสีครับพี่พื้นเขียวพี่ดู นี่เม็ดแดงเข้มปัดต้นใหญ่ด้วยนะจ๊ะต้นนี้250เจ้าชายกบครับ หน้าหวานหวานศิลาหุ้มทองแผงครับพี่ต้นนี้นี่เลยชมพูสวยหวานฉ่ำศิลาแผงครับพี่หน้าด่างชมพูชมพูเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูนะนี่เลยจ้ะสวยๆ250ครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงนี่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยใครสายหวานใครชอบความด่างชมพูครับพี่ของศิลาหน้าแผงต้นนี้250ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วด่างฮาร์ฟเคิงฮาร์ฟครึ่งสวยๆศิลาหุ้มทองแผง250และด้านในครับพี่ลูกไม้ต้นนี้ครับพี่เป็นลูกผสมครับพี่ลูกของเมืองเกาะเกร็ดนะพี่เนาะพ่อลูกไม้ด่างแม่อุ้มฝักเมืองเกาะเกร็ดนะพี่เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดนะสำหรับต้นนี้นะครับผมนี่เลยจ้ะด่างครับครึ่งสวยๆครับพี่300ลูกไม้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่นี่เลยจ้ะแบ่งต้นนี้หน้าด่างสวยยกขึ้นมาโฟกัสใกล้ๆครับผม300ออกแดดสวยมากครับพี่ลูกไม้ เมืองเกาะเกร็ด300ครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเนาะต้นนี้มาวางก่อนแบ่งลูกไม้ฮาราบาลาบวกเทพกาลเวลาครับพี่สวยๆเปิดหน้าแล้วคัดให้แจ่มๆอ่ะต้นนี้ครับผมต้นที่1ลูกไม้ฮาราบาราและเทพกาลเวลาครับพี่ลูกผสมเป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่เนาะเปิดหน้าสวยๆแจ่มว้าวแบบนี้ละจ้ะ550ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1หน้าสวยๆเปิดหน้าด่างครับพี่สวยแซงพ่อแซงแม่ไปแล้วสำหรับต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับพี่ไม่ใช่ไม้ผ่านะไม่ใช่ไม้ผ่านะเมล็ดสวยๆอ่ะ550ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นนี้ มากลมบล็อกเลยอันนี้ได้ความกลมได้ความกลมครับพี่550ต้นที่2เมล็ดเช่นกันอันนี้กลมจริงๆครับพี่นี่เลยกลมก่อนนี้ก็ลูกบาสลูกบอลแล้วไทม์550ต้นที่2ครับพี่ลูกไม้เมล็ดใบกลมลูกฮาราบาราและเทพกาลเวลาครับพี่โอ้โหกลมและหวานจริงต้นนี้ครับพี่นี่ด้านข้างจ้ะ550ต้นที่2นะพี่ต้นที่2นะต้นที่2ต้นที่2ต้นนี้ก็กลมนี่เลยกลมไม่พอหน้าหวานด้วย550ต้นที่3ครับพี่ลูกไม้เมล็ดนี่ลงมาเมล็ด550ต้นที่3จ้ะกลมหวานหลอดใหม่มาแล้วครับผมต้นนี้ต้นนี้จ้ะและต้นนี้มากระโดดมาทางด้านนี้เลยครับพี่550ต้นที่4ครับพี่นี่เลยลูกไม้เมล็ดฮาราบาลาและเทพกาลเวลาต้นที่4ครับพี่550ต้นที่4นี่เลยชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นจัดต้นนั้นครับพี่1 2 3 4ขึ้นให้เลือกเรียบร้อยครับผมมาและด้านนี้กลมเช่นกันต้นนี้ครับพี่แต่ก็กลมมีชื่อเป็นน้ำเมืองนนแผงนะครับผมณเมืองนนแผงใบกลมๆครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ด่างเด้อด่างเด้อกลมบล็อกเลยครับพี่450ครับผมณเมืองนนแผงใบกลมครับพี่ยิ่งใหญ่ยิ่งโตยิ่งกลมสวยความด่างไม่ต้องพูดถึงครับพี่ด่างสวยมาแล้วแบบนี้แล้วก็เกสรอ่ะเหลืองฉ่ำด้านข้างนี้ครับพี่ปิดท้ายกันตรงนี้กันเนาะ100 บาทครับพี่เกสรภูมิลินร้อยเดียวร้อยเดียวด่างสวยๆเกสรภูมิลินครับพี่เหลืองฉ่ำเลยโอเคครับผมสนใจต้นไหนนึกถึงมันสวยครับพี่อย่าลืมครับพี่นึกถึงผมเป็นคนแรก234บารมีบอนสวัสดีจ้า